สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถอดรหัสกรรมนะครับ เป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ในเวลา 11 โมงถึงเที่ยงนะครับ ทางช่อง Hit Global Network ครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ชัชพีวนาภิรัตน์ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็อยู่กับรันณัฐมนการศรีนิกรโชตินะคะและที่สำคัญนะคะเรายังคงอยู่กันที่นี่ค่ะ Anything Else Coffee โชคชัย 4 ค่ะเป็นร้านกาแฟที่น่ารักมากๆนะคะแล้วก็มีการเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆให้เกิดเราในการถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมทราบว่าในวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีสุดยอดคนเปิดกรรมนะครับของเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ก็คืออาจารย์หม่อมเปิดกรรม ซึ่งวันนี้อาจารย์หม่อมก็นั่งข้างๆผมนี่แล้วนะครับ อาจารย์หม่อมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โห
สถานที่สวยงามไหมครับอาจารย์
สวยครับ
เนาะ
<laughs> เป็นบรรยากาศบ้างนะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ครับผมเนาะ
เพราะเราอยู่ในแต่สตูนะ
บ้างค่ะ
ครับผมก็สดชื่นขึ้นมาทันทีนะฮะ
ค่ะ นะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับผม
ครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะให้อาจารย์หม่อมนะคะเปิดกรรมแล้วก็ถอดกรรมกันให้อย่างสดๆเลยค่ะก็แค่พิมพ์ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะปีนักษัตริย์แล้วก็ส่งมาได้ค่ะ 468 9000 หรือโทรมาหาพวกเราได้นะคะทางนี้ค่ะ 029349592 ถึง 3 ค่ะ
ครับผมเอาละครับพี่รันเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยเราก็ต้องให้อาจารย์เนี่ยมอบความรู้เก็บความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ผมอยากจะทราบมากเลยแล้วผมก็เชื่อแน่นอนว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อยากจะทราบเดียวกับผมว่า
ค่ะ
ในพระพุทธศาสนาเนี่ยครับอาจารย์หม่อมครับมีนิกาย เถรวาทกับนิกายมหายานเนี่ยสองนิกายเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ
เอาย่อๆค่ะ
<laughs> ต้องบอกก่อนว่าเอาย่อๆเนาะ
ค่ะ
คือจริงๆนิกายก็คือแตกต่างเรื่องข้อปฏิบัติ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เอาง่ายๆว่าข้อปฏิบัติบางข้อ
ครับบางข้อ
ค่ะ
อาจจะอย่างเช่นเหมือนพระในเมืองหรือพระป่า
เท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ก็คือเกี่ยวกับข้อปฏิบัตินั่นเองแค่นั้นเองแต่ว่าจุดมุ่งหมายที่จะปฏิบัติเป็นแนวทางเดียวกัน
ครับผม อ๋อฮะ ครับผม
ค่ะ
เหมือนเส้นทางมีหลายเส้นทาง
ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็แล้วแต่ใช่ครับ
แต่สุดท้ายก็ไป จุดที่เดียวกันก็คือทุกคนเนี่ยก็ยังมีหัวใจของพระพุทธศาสนา
ครับ
อันเดียวกันแก่นเดียวกันแต่ว่าแต่ละเส้นทางในการเดินเนี่ย
ครับผม คือการปฏิบัติข้อปฏิบัติคือกฎ
การปฏิบัติเนี่ย
การ
ระเบียบนั่นเอง
ต่างกันแต่ไปทาง
ต่างกันแค่นั้นเอง
ครับผม
เดียวกัน
แค่นั้นเองง่ายๆ
แต่ไม่ถือว่าถ้าเรานับถือไม่ว่าจะเป็นนิกายไหน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเราก็พุทธศาสนิกชนเหมือนกัน
ครับถูกต้องครับ
ครับ โอเคครับเรามาเข้า
นะคะ
SMS กันเลยไหมพี่รันครับ
ใช่แล้วโหแต่ละอาทิตย์ไม่เคยได้หมดเลย
ครับ
สำหรับ SMS แรกเลยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูค่ะคุณสิทธิชัยนะคะแพะขุนทนแพะขุนทศนะคะโทษทีค่ะเกิดวันพฤหัสที่
แพะคุณทศครับ คุณทศครับ
19 มิถุนายนนะคะปี 2521 ค่ะปีมะเมีย
คน
ดูทุกเรื่องเลย
ครับอันนี้ฉันเห็นเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธ
ครับ
ครับ เกี่ยวกับเรื่องของอา
ค่ะ
วุธก็คือ มีดดาบในสมัยก่อน
อ๋อ ศาสตราวุธทุก
ค่ะ
ก็คือหมายว่าคนคนนี้
ประเภท
เคยเป็นนักร
อืม
อืมครับ
บเอง ครับผมทีนี้นักรบคืออยู่ในสนามรบ
ค่ะ
เพราะ ทุกๆเรื่องเนี่ยจะต้องได้มาเหมือนเปรียบเสมือนลงสนามรบ
ค่ะ
ที่จะต้องฝ่าฟันหรือสู้เหนื่อย
ครับ อืม
นั่นเอง
ครับ
และต้องแลกมาด้วยเลือด
อ
อืมื
เนื้อของตัวเอง
ม ครับ
ค่ะ
ครับผมนั่นชีวิตทั้งหมดเลย
อืม อืมก็คือ
ที่จะต้องมีการสู้แต่คนนี้มีดีอย่างคือ
อ่าฮะ
มีความศรัทธา
ครับ
มีบุญที่เคยปกป้องแผ่นดิน
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นวิบากกรรมในอดีตชาติ
ครับ
สิ่งที่จะทำให้ลุล่วงหรือว่าผ่อนปรนจากกรรม หนักให้เป็นเบาครับ
อ๋อง่ายมากในเมื่อตัวเองมีคุณกับแผ่นดินเป็น
ครับ
ค่ะ
นักรบใช่ไหมครับ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ที่ปกป้องแผ่นดินมาในอดีตชาตินะครับ
ครับ
ตัวเองต้องนับถือบูรพมหากษัตริย์ไทย
ค่ะ
นั่นคือการขอพร
อืมครับ อ่า
นะครับและทีนี้อย่างหนึ่งก็คืออะไรการไหว้พระสวดมนต์และแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณที่เราไปฆ่าเขาพวกนักรบเพื่อมันเบาบางเพราะทำอะไรก็จะได้
อ่าฮะ อ่า ลุล่วงสำเร็จนะฮะ
ดีขึ้น สำเร็จรู้เรื่อง
โอเคครับท่านที่สองนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันพี่รันครับน่าจะเป็นพระนะฮะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ใน SMS นะครับบอกมาว่าพระจตุรงค์โชปัญโยปีฉลูเหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ในตัวคืออะไรแก้ยังไงครับเกิดวันอังคารที่10กันยายน2528
ขอนมัสการพระคุณเจ้า ผมขออนุญาตที่จะพูดในส่วนที่ผมทำหน้าที่ที่เป็นฆราวาสแต่เนื่องจากผมขออนุญาตพูดถึงว่าศีลของพระคุณเจ้าเยอะกว่าผม
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านสอนมาตลอดว่า
ค่ะ
อย่าพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพระ
ครับ
ค่ะ
หรือว่าคนที่มีศีลมากกว่าเรา
ค่ะ
ครับ
แต่เนื่องจากเหตุที่ผมเป็นฆราวาสด้วยแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
เนื่องจากเหตุที่พระคุณเจ้าได้ SMS มาในรายการต้องขออนุโมทนาบุญขอขอบคุณครับ
ครับ
ผมจะตอบในฐานะที่ผมตอบได้
ครับ
นะครับ ขอให้พระคุณเจ้าผมตอบสั้นๆเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
จะไม่ก้าวก่ายเรื่องกรรมของพระคุณเจ้า
ค่ะ
ครับ
ขอให้คุณเจ้าแผ่เมตตา
ครับ
นะครับให้กับคาถาไสยเวทไสยศาสตร์
อืม
บอกเจริญกรรมฐานหรืออะไรก็ตามบุญส่วนใด
ครับ
ค่ะ
ขอให้ทรงสำเร็จกับบทคาถาอาคมไสยเวทไสยศาสตร์ที่
อืม
ค่ะ
ผูกพันกับพระคุณเจ้ามา
ใน
ค่ะ
ในอดีตชาติ
อดีตชาติครับ
และในชาตินี้เกี่ยวกับสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของ ครูบาอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่คุณเจ้าไปศึกษามา
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
สิ่งที่ดิ้นฮะ
ง่ายครับผมพูดสรุปง่ายๆอย่างนี้เลย
อ่ะครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมไม่อยากแตะต้องพระเหลืองเยอะ
ค่ะ
อ่ะครับ
ครับผมแล้วก็สิ่งต่างๆที่พระคุณเจ้า ถามมา
ครับ
ค่ะ
มันจะทุเลาเบาบาง
อ่า
ค่ะ
จะหายครับผม
ครับ
นะคะ
นมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับสาธุครับ
สำหรับ SMS ต่อมาเลยนะคะ
ครับ
คุณสมคิดกำลังทรัพย์นะคะเกิดวันที่2นะคะเดือนพฤษภาคมปี2499นะคะมีโรคความดันและระบบทางเดินหายใจแล้วก็ท้องโตด้วยนะคะคนนี้
ครับผม
คือฉันเห็นเกี่ยวกับ ปั๊มลม
ครับ ครับ
ค่ะ
ปั๊มลมฉันเห็นเกี่ยวกับทอง
ครับ
อืม
ครับเกี่ยวกับเครื่องปั๊มเกี่ยวกับเครื่องปั๊มลม
ครับ
ค่ะ
ทั้งปัจจุบันและอดีตชาติก็
ค่ะ
ครับ
หมายความว่า ท่านที่ถามมาเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
มีกรรมเกี่ยวกับความร้อนปั๊มลมที่เป็นเหมือนคนขายทองทำ
ค่ะ
เครื่องเป่าใช่ไหมครับเครื่อง
ทอง
อืม
เป่าทองใช่ไหมฮะอาจารย์
ที่ทำทองรูปพรรณน่ะ
ครับ
แล้วแก้ไขเชื่อมทองอะไรทองและใน
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันนี้ในครอบครัว
ครับ
ค่ะ
นะครับต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของ ปั๊มลม
อ่
อืม
มาใช้มาประกอบสมาชีพหรือใช้ที่บ้าน
า ครับ ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับพวกลมพวกนี้มันส่งผลในเรื่องของความดันด้วย
ครับ
ค่ะ
ครับผมเกี่ยวกับเรื่องโรคภูมิแพ้แล้วก็ท้องโต
อืม อ่
ค่ะ
ก็มันมีแต่ความดันขึ้นลงตามนั้นเพราะฉะนั้นต้องแผ่เมตตากับทองแร่ทองมีเคยมี
า อ่า
ค่ะ
กรรม
อืม
กับแร่ทองแปรรูปภัณฑ์แร่ทอง
ค่ะ
นะครับมีกรรมกับเครื่องแปรรูปภัณฑ์ความร้อนสัมมาชีพ
อืม ในการสมาชีพใน
อืม
ในอดีตชาติและปัจจุบันตระกูลข้าพเจ้าปู่ย่าตายายพ่อแม่
อดีตชาติครับ ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เกี่ยวกับเรื่องปั๊มเนี่ยขออโหสิกรรม
ครับผม ครับผม
และขอให้บุญที่เหลือแล้วจงสำเร็จรักษาการที่ท้องใหญ่กับโรคความดันที่ขึ้น
ค่ะ
ครับผม
ลงมันจะขึ้นลงไม่เท่ากัน
ครับผม
ค่ะ
เหมือนปั๊มขึ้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 น
อืม ครับก็ลองไปทำดูเนาะเผื่อว่ามันจะได้ลุล่วงไปด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ดีนะครับ
ค่ะ
ครับเป็นประจำเช่นเคยครับกับการร่วมสนุกกับอาจารย์หม่อมนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีเสื้อยืดนะครับมาแจกคุณผู้ชมในรายการนะครับก็
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ได้ให้ข้อคิดแล้วก็ให้สาระในเรื่องใดนะครับพิมพ์ชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ SMS มาบอกนะครับพี่รัน
ได้ค่ะ
แล้วก็จะได้รับเสื้อยืดอาจารย์
นะ ใช่แล้วค่ะส่ง
ครับผม
เช่นเคย
มาได้ 4689000 นะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งอย่างค่ะกิจกรรมถอดกำแจกแหลกนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากจะได้หนังสือสวดมนต์ของวัดเขาอิติสุขโตนะคะง่ายๆค่ะแค่พิมพ์คำว่าถอดรหัสกรรมนะคะได้เลยนะคะแล้วก็ส่ง
ครับผม ครับ ครับ
SMS มาได้ที่ 4689000 ค่ะแล้วก็ช่วงนี้นะคะรันขอให้อาจารย์หม่อมพักสักครู่ก่อน
ครับ
ครับ
นะคะและช่วงหน้านะคะช่วงรหัสลับดาราวันนี้ดาราท่านไหนเซเลบท่านไหนจะมาถอดรหัสลับเกี่ยวกับเรื่องอะไรต้องติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ผม
พิมพ์ชื่อ นามสกุล ปีเกิดนักษัตริย์ แล้วส่งมาที่ 4689000 เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดี ที่จะได้ถอดรหัสกรรมกันแบบสดๆ กับสุดยอดนักถอดกรรมแนวหน้าของเมืองไทย อาจารย์หม่อมคนเปิดกรรม ติดตามรายการถอดรหัสกรรมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 11 โมงถึงเที่ยง ทางช่อง Hit Station Global Network พบกับรายการที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศหมดกรรม และพบกับสุดยอดนักถอดกรรมชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ของพี่ยังไงพี่ไหลมาเทมาอยู่แล้ว แต่ว่าทีนี้ขอให้ระวังเรื่องคำพูดอย่างเดียวกับเรื่องอารมณ์อย่างเดียว
ไพ่ตัวนี้บ่งบอกว่าไม่น่าจะมีนะชุดนี้บ่งบอกว่าไม่น่าจะมี
อืม
อดีตเนี่ยเคยได้พูดลบหลู่ ผ้าเหลืองผ้าขาว
ถอดรหัสกรรมพร้อมกันทั่วประเทศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางช่อง Hit Station Global Network
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ กับช่วงถอดรหัสชีวิตค่ะวันนี้นะคะเราไม่อยากให้เสียเวลา
ครับพี่รันครับ
เข้าสู่ SMS แล้วก็ตอบคำถามเลยดีกว่านะคะ SMS แรกค่ะน้องพีค่ะ
ใช่แล้วครับโอเคครับ ครับคุณคงฤทธิ์ครับวันอาทิตย์ที่13พฤษภาคมปีมะแม่ครับ อยาก แล้วก็มีแฟนครับอาจารย์7มีนาคมปีมะเมียเป็นคู่สร้างคู่สมกันไหมจะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรือเปล่าจะมีเงินถึง 10 ล้านไหมนะฮะเราเพิ่งเจอคำถามเนาะ
จะมีเงินถึง 10ล้านไหม
ก็ขออนุญาตพูดเรื่อง
ฮะ
ของท่านนะ
เนื้อคู่ครับอ่ะ
ทุกเรื่องนะไม่เป็นกรรมกับฉันและก็ทีมงานด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับที่ส่งมารายการถอดรหัสกรรม
ครับ
ค่ะ
นะครับ เอาคำถามย้อนหลังเลยว่าจะรวยมีเงินถึงเท่าไหร่นะคุณรัน
10 ล้าน
10 ล้านไหมค่ะ
10 ล้านใช่ไหมครับ
ครับ
ฉันก็ขอให้เธอได้เงินสมความปรารถนา
<laughs> ครับ
แต่อยากจะฝากบางคำไว้เล็กน้อยว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากมันจะกลายเป็นยาก
อืม
ถ้ามีเอาอ่างนำหน้าเอาอ่างมันจะหายไป
อืม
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 ให้ตัดเอาอ่างออกนะอย่าอยากเดี๋ยวจะยาก
อืม อืม
อันข้อแรกแค่นั้นเองแล้วก็ทำมันเดี๋ยวมันก็จะมีเอง
อืม อ่า
ครับแต่ทำเมื่อไหร่
อืมครับ
มันไม่สามารถจะบอกได้
ครับ
นะครับเพราะว่าเหตุของเธอเนี่ย
ครับ
มันมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หญิงเงิน
อืม
อยู่นี่
ค่ะ
ครับ
คือเหตุของการเข้ามาเรื่องกรรม
ครับ ครับ
ของเขานะ
อืม
ถามว่าเป็นคู่กันได้ไหมอยู่กันได้ฉันถามว่าอยู่ได้ว่า
อยู่
ค่ะ
คู่ไม่ตอบว่าได้ไหมแต่อยู่ด้วยกันได้
ด้วยกันได้อ่ะ ครับ
แต่ทีนี้ มันเหมือนกับว่าอยู่แล้วในบางครั้งเนี่ย เธอจะต้องถูก ผู้หญิงหรือแฟนเนี่ยคลุมเรื่องในเรื่องของเงิน
ครับ อืม ครับ
คือเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออะไร
ค่ะ
ครับ
ก็ตามเพราะว่าเราเคยทำกรรมกับผู้หญิงไว้
ค่ะ
ครับนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยขออโหสิกรรมกับผู้หญิงว่าเคยมีกรรมกับผู้หญิง
อืม
บังคับจิตใจหรือ ด้วยอำนาจของตัวเองเหมือน
อ่า
ค่ะ
กับว่า
ครับ
ฉันบังคับคุณพีคุณรันเนี่ยจะทำอะไรต้องตามคำสั่งฉันพอในชาตินี้ตัวเองต้องถูกคำสั่ง
อ่า ครับ
จากคนที่เธอรัก
อืมครับ
ค่ะ
ครับผม
สิ่งที่จะผ่อนปรนจากตรงนี้ได้นะครับอาจารย์ต้องมีทำยังไง
ครับ ขออโหสิกรรมก็คือพูดไปว่าเคยมีกรรมกับผู้หญิงเคยบังคับให้ทำตามที่เองพูดทุกอย่างการกระทำทุกอย่างในอดีตชาติเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
ค่ะ
ขออโหสิกรรมให้พูดแบบนี้
อืม มันก็จะผ่อนปรนไป
ค่ะ
ครับผมครับ
ได้เนาะ
ค่ะท่านต่อมาค่ะ
ครับ ครับคุณรัชกรกิติเมธากุลครับวันจันทร์ที่21กรกฎาคมครับ
กิติเมธากูล
คนเนี้ย ค่อนข้างจะซุ่มซ่าม
อืม
อืม
ฮะ
แล้วก็จะมีแผล
ค่ะ
พอซุ่มซ่ามก็จะเป็นแผล
ครับ
ค่ะ
แผลที่โดนส่วนใหญ่ก็จะโดนแถว มือแขน
ค่ะ
อืมบริเวณมือกับแขนเนาะ
ครับผมนั่นคือ
ครับ
อืม
ปัจจุบันเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เขาถามคำถามว่าไงต่อมา
เขาถามว่ามีกรรมอะไร
มีกรรม
ครับ
บ้าง
ค่ะ
มีกรรมกับมีด
ค่ะ
อืม
ของมีดคม
ค่ะ
ครับมีกรรมกับของมีดคมเพราะว่าคนนี้
ค่ะ
จะต้องโดน พวกนี้เหตุเกิดจากเมื่อชีวิตหนึ่ง
อ่าฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับได้เคยใช้ของมีดคมเนี่ย ทำร้ายเบียดเบียนสัตว์
อื
ค่ะ
ม
เพราะฉะนั้นต้องแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์
ครับผม
ค่ะ
นะครับและของมีคมเพราะเคยเป็นผู้ล่า
ค่ะ
อ๋อ
หมายถึงนายพราน
นายพรานครับ
อืม
อ๋อก็ถ้ามีการอุทิศส่วนกุศลหรือว่าแผ่
นะคะ
ผลกรรมนั้นก็จะผ่อนปรนขึ้นเบาบางลงนะครับ
เบาบางลงครับ
ถ้าในเรื่องของการ ไม่เบียดเบียนสัตว์ก็สามารถได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ด้วยถูกต้องครับ
ทำได้หรือเปล่านะ
ครับผม
ครับผม
ท่านต่อมาค่ะร้อยตำรวจตรีองอาจกำลังทรัพย์นะคะเกิดวันที่15ตุลาคมนะคะปี2001
ครับ
นะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินแล้วก็ที่บ้านค่ะ
2501 ครับ
ขออนุญาตร้อยตำรวจโอ้ตำรวจมาแล้วร้อยตำรวจมา
ครับผม
ครับ คืออย่างแรก
ครับ
กรรมเกี่ยวกับที่ดินมาจากตระกูล
ค่ะ ค่ะ
แยกให้ออกนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
กรรมเก่าจากตระกูลหรือสืบเล่ากันมา
ครับ
กรรมเกี่ยวกับเรื่องของที่ถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะโรค
เกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวค่ะ
อันเนี้ยที่โรคประจำตัวเกี่ยวกับยา
ครับ
ค่ะ
ท่านนี้เคยมีกรรมกับการพ่นยา
อ่า
อื
พ่นยาหมายถึงว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นก็เรียกว่าอะไรวะ
ม
<coughs> เกษตรกรครับไม่ใช่ใช่ไหม
มือไม่ มือโจมตีมือซุ่มมือวาง
อ๋อ
ที่ใช้ยาพิษเป่า
อืม
ที่เป่าเป่าลูกดอกเนี่ยเหรอฮะอาจารย์
เหมือนนินจาเข้าไป
ค่ะ
อ๋อ
โจมตีแ
ครับ
ค่ะ
ล้วก็พูดเข้าไป
เป่าอ๋อ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสารพิษที่เขาได้รับเนี่ยมันกลับเข้ามาติดกรรมกับตัวเองในชาตินี้แต่ตัวเองก็ยังอยู่ได้
ครับ ใน ปัจจุบันชาติอ่าฮะ
ค่ะ
อืม
ยังไม่นั่นเพราะได้เป็นตำรวจได้รักษาหน้าที่ที่ดีด้วยแต่
ค่ะ
อ๋อ
เรื่องกรรมของที่อยู่อาศัยที่ดินนี่นะ
ครับ
มาจากตระกูล
อืม
อ่าครับ
ก็ต้องแผ่เมตตาว่าหากตระกูลข้าพเจ้าเคยมีกรรมที่ดินที่อยู่อาศัยเคย
ค่ะ
ไล่ผู้หนึ่งผู้ใดไม่ทำให้ไม่มีที่ทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับข้าพเจ้าเป็นลูกหลานขออโหสิกรรม
ครับผม ครับผม
แล้วก็เคยมีกรรมกับพวกยาสลบ
อืม
อ่า
ยามึนยาเมา
ครับ
นะครับในอดีตชาติข้าพเจ้าขออโหสิกรรมครับ
ค่ะ อืม
อืมมันก็จะผ่อนปรน
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้เนาะ
ค่ะ
ครับเป็นประจำเช่นเคยครับ
สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ
ใช่แล้วครับเป็นประจำเช่นเคยครับสำหรับวันอาทิตย์นะครับเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าจะมีเคสธรรมทานนะครับพี่รันเข้ามาพูดคุยกันในรายการครับกับอาจารย์หม่อมคนเปิดกรรมนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีเคสธรรมทานนะครับคุณฉัตรมงคลจอมเกตครับก็นั่งอยู่กับเราแล้วครับคุณฉัตรมงคลสวัสดี
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะนะคะคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ฉัตรมงคลจอมเกตนะคะหรือคุณอ๊อฟใช่
ครับ ครับผม
ครับ
ไหมคะเกิดวันเสาร์ที่5ค่ะพฤษภาคม2522นะคะปีมะแม่
ครับ
อยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินแล้วก็สุขภาพค่ะ
ครับ
การงาน เชื่อมโยงกับการเงินฉันพูดเรื่องเธอได้ทุกเรื่องไหม
ครับ
ไม่เป็นการกับฉันและทีมงานนะ
ครับผม
ฉันถามก่อนปัจจุบันเนี้ยคือ เธอทานเหล้าไหม ครับ
ดื่มครับ
เขามีกรรมกับเหล้ามาก่อนในอดีตปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ ทานเนี่ยเมื่อก่อนทานเยอะไหม
ก็เยอะนะครับ
ฉันว่าเยอะ ฉันว่าคำใช้คำว่าเยอะเลยนี่คือปัจจุบันกรรมนะครับ
ครับ
ค่ะ
เรื่องแรก
ปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ
ครับ
สอง การงานการเงินมาจากสุรา ฟังดีๆนะเหตุ
อืม
ครับ
มันเกิดจากสุราเพราะ
ครับ
เธอเป็นผู้ที่ทำผิดในหน้าที่หมายถึงว่าเสียหายเพราะการดื่มเหล้า
ค่ะ
ทำให้หน้าที่ของเธอทำไมถึงเสียหายเพราะหน้าที่ของเธอเป็นหน้าที่ที่เคยเฝ้ายาม
ค่ะ
อยู่หน้าค่ายทหาร ครับ
อืม
ครับ
คือทหารและคนนี้เป็นทหารมาตั้งสองภพ
ครับผม
ก่อนมาภพนี้
ค่ะ
ครับ
เป็นทหารของสมเด็จพระนเรศวรและพระเจ้าตากด้วย
ค่ะ
อืม
แต่เป็นหน้าที่ เฝ้าอยู่หน้าค่ายที่คอยว่ามีอะไรมาจะต้องส่งข่าวข้างใน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วเมาเหล้า
อา
อืม
เพราะฉะนั้นทำผิดหน้าที่ตัวเนี้ย
ครับ
ครับผม
มันส่งผลเรื่องงานและ
ค่ะ
ครับ
ทำให้ชาตินี้ตัวเองเนี่ย ติดเหล้ากินเหล้าด้วยนะ
อืม
อืม
แล้วกินมากๆเนี่ยจะมีผลเรื่องสุขภาพ
อืม
อาครับ
ครับ
แน่นอนมาทางไหนก็เรื่องของอะไรระบบตับไต
อา
เหล้ามันให้ยังไงและการงานเนี่ยก็หมายถึงว่า
ค่ะ
จะไม่ได้ มีความเจริญรุ่งเรืองเท่าที่
ครับ
อืม
ควร
ครับ
แต่
ค่ะ
อืม
ก็ยังมีงานเพราะมีบุญอยู่
ครับ
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นต้องแผ่เมตตาให้กับเราแผ่เมตตาให้กับ
ค่ะ
เหล่าทหารทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
เพื่อนนักรบทั้งหลาย
ครับ
ค่ะ
อืม
ทั้งพูดอย่างนั้นเวลาทำบุญนะเคยมี
อืม
ครับ
กรรมกับสุราเคยทำผิดในหน้าที่ขออโหสิกรรมขอให้บูรพระมหากษัตริย์ไทยอันมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ ค่ะ
โปรดประทานอภัยโทษอโหสิกรรมกับข้าพเจ้าด้วยที่ในอดีตชาติเคยทำผิดหน้าที่
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผมก็ในเรื่องของ การงานแล้วก็การเงินนะครับอาจารย์ถ้า
ครับก็เนี่ยครับอย่างที่บอกให้
มันรวมถึงกัน
ครับรวมๆเนาะ
พูดอย่างนี้ ครับให้พูดอย่างนี้แล้วจะส่งผล
ครับ
ในปัจจุบันและพยายามเป็นไปได้พยายามเริ่มจากว่า
ค่ะ
ในวันพระวันโกนอย่าทานเหล้า
ค่ะ
อืมวันพระกับ
ครับ
ค่อยปรับให้ดูปฏิทินเอา
วันโกน
<laughs>
ฮะ
แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์
ครับ
ค่ะ
เพราะเธอถ้าไม่ไหว้พระสวดมนต์เธอก็จะเป็นคนลอยอ่ะไม่ใช่ไม่มีงานไม่มีเงินนะมีแต่ว่ามันก็ลอยไปเรื่อย
อืม ครับ
ค่ะ
มันไปเรื่อยๆแล้วก็เดินทางก็ไปเรื่อยๆทำอะไรทุกอย่างเยอะแยะครับ
ค่ะ อืม
นั่นแหละครับ
ครับ
แล้วคุณเกิดเรื่องผู้หญิงความรัก
ค่ะ
ให้เธอ แผ่เมตตากับผู้หญิงบอกว่าเคยมีกรรมกับคำพูด
ค่ะ
ที่จีบโยนที่
อื
ค่ะ
จีบให้ความหวังคำ
ม
อืม
พูดที่ทำให้เขารัก
คล้อยตามเนี่ยนะฮะ
แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อะไร
ครับ
หักมันก็ดื้อๆแล้วก็ไป
อื มครับ
อืม
คนใหม่
อีกคนใหม่
แล้วก็หักแล้วก็ไปคนใหม่
อืม ไปคนใหม่
อืม
ครับ
ค่ะ
ให้พูดอย่างนี้ขอ
เออ
ค่ะ
อโหสิกรรมครับ
ครับ
อ๋อครับ
อ่ายิ้มเลยมีอะไรอีกไหมคะวันนี้อยากจะสอบถามเรื่องอะไรไหมคะ
ยิ้มเลยนะฮะ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับพี่
อ่า
เรื่องสุขภาพเป็นอะไรตรงไหนที่หนักกว่าตรงอื่นหรือเปล่าคะ
ครับ สุขภาพ จะช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
ให้ระวังเรื่องระบบตับไตไส้พุงหนึ่งอย่างแต่เรื่องอาการพวกปวดเมื่อยตามตัวมันมีอยู่แล้วเป็นปกติ
อืม
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นปกติเพราะว่ามันมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ครับแผ่เมตตาให้กับดาบแผ่เมตตาให้กับม้า
ค่ะ
ด้วย
อืม
ครับผม
ครับ
มีเรื่องไหนอยากทราบเป็นพิเศษอีกไหมคะ
ฮะแล้วครอบครัวนะครับ
ครับ ว่า
จะ
จะอยู่กันยาวไหมไง
จะ
แต่งงานหรือยังครับพี่ยัง
อ๋อหย่าร้างครับหย่าร้าง
ครับ
อ๋อ
ครับ
มันไม่สมหวัง
ครับ
จะถามว่า
เกี่ยวกับลูกสาวฮะ
ว่า
จะเป็นยังไงบ้างครับ
เอาใครเลี้ยงอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันครับ
อยู่ที่
อยู่กับผม
เราเลี้ยงเองกี่ขวบแล้วลูกสาวชื่ออายุ
ครับ อายุ13ครับ
ชื่อ
อืม
ชื่อพิมลพันธ์ครับ
ไม่เป็นยังไง ก็คือปกติ
นะ อ๋อ
ครับผม
อืม
เป็นเด็กที่ใช้ได้
อ๋อ ครับผม
ไม่เป็นไร
อืม
ค่ะ
เนาะ
ครับ
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
เคลียร์มีอะไรอยากรู้อีกไหมคะ
เคลียร์คัดชัดเจนนะครับ
เดี๋ยวไม่มีโอกาสนะ
มีอะไรถามก็ถามเลยนะ
แต่คือถ้าจะดีไม่ดีก็ต้องอยู่ที่
เกี่ยวกับเรื่องจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นเกี่ยวเรื่องการปฏิบัติตัวในปัจจุบัน
อ๋อครับ
ไหว้พระสวดมนต์เลิกเหล้า
ครับ
อืม
จากเริ่มจากวันโกนวันพระ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับแล้วก็อโหสิกรรมกับผู้หญิง
ครับ
ค่ะ
ขอโทษเพื่อนนักรบที่เฝ้ายามและถูกฆ่า
ครับ
อืม
ครับขอโทษองค์พระมหากษัตริย์ไทย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอแผ่เมตตากับเรานั่นแหละครับคือ
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
สิ่งต่างๆ
นะคะวัน
ครับผม
เนาะ
นี้เราก็เคลียร์นะคะตอบทุกปัญหาค่ะก็อย่าลืมกลับ
เคลียร์คัดชัดเจนเนาะพี่รันเนาะ ครับ
ครับ
ไปทำนะคะ
ครับผม
ครับครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณฉัตรมงคลจอมเกตมากๆเลยค่ะขอบคุณนะ
ครับครับครับผม
ขอบคุณครับ
คะ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
เอาละค่ะวันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายรายการของเราแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะสมัครเป็นเคสธรรมทานะคะเข้ามาร่วมพูดคุยกับอาจารย์ทั้ง3ท่านนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ค่ะที่เบอร์
ครับ
0802355685 ค่ะหรือดูแบบส่วนตัวตัวต่อตัวก็ได้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะและอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะได้จานดำ PSI นะคะก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ค่ะ
ครับ
PSI แล้วส่งมาได้ 4689000 ต้องบอกว่าฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมในช่วงต้นรายการนะครับที่ผมได้บอกไปว่าเสื้อยืดของอาจารย์หม่อมนะครับพี่รัน
ค่ะ เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ
ก็คุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็พิมพ์ชื่อพร้อมนามสกุลแล้วก็วงเล็บมาก็ได้เนาะหรือว่าคำถามใช่ไหมครับพี่รันที่ต้นรายการเราถามว่าวันนี้อาจารย์หม่อมให้ความรู้ในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ
อะไรนะครับก็ส่งกันมาได้นะครับเป็นเสื้อยืดให้อภัยใช้
ค่ะ
ทำนำชีวิตนะครับเป็นเสื้อยืดจากอาจารย์หม่อมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการถอดรหัสกรรมนะครับคงต้องหมดเพียงเท่านี้แล้วครับคุณผู้ชมจะพบและสัมผัสได้รายการถอดรหัสกรรมในวันเสาร์และอาทิตย์ในเวลา 11 โมงถึงเที่ยงครับทางช่อง Hit Global Network ครับวันนี้ผมอยากจะฝากลาไปด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
สุภาษิตที่ว่านัตถิสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะอยากให้อาจารย์นะคะอาจารย์หม่อมช่วยฝากข้อคิดอะไรไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับผม ครับ ครับครับอย่างที่เคยพูดนะครับผมมักจะพูดช่วงนี้ว่า
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถ
ค่ะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนครับ
ครับ
ค่ะ
เราอยากให้คนอื่นช่วยเหลือเราอ่ะเราต้องพยายามช่วยเหลือตัวเอง
พึ่งตัวเองก่อน
ให้รอดให้ได้เต็มที่แต่ก่อนเราถึงจะค่อยขอความช่วยเหลือผู้อื่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับขอให้ใช้ความสามารถตัวเองและท่านจะผ่านพ้นด้วยดีครับ
ครับผม
ค่ะสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะจากกันนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ Anything Else Coffee นะคะต้องบอกว่าโชคชัยศรีนี่เองนะคะเอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำกันในวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้ากับรายการถอดรหัสกรรมค่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พิมพ์ชื่อ นามสกุล ปีเกิดนักษัตริย์แล้วส่งมาที่ 4689000 เพียงแค่นี้ท่านก็สามารถร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีที่จะได้ถอดรหัสกรรมกันแบบสดๆกับสุดยอดนักถอดกรรมแนวหน้าของเมืองไทยอาจารย์หม่อมคนเปิดกรรมติดตามรายการถอดรหัสกรรมได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทางช่อง Hit Station Global Network พบกับรายการที่จะทำให้คนไทยทั้งประเทศหมดกรรม และพบกับสุดยอดนักถอดกรรมชั้นแนวหน้าของเมืองไทย
ของพี่ยังไงพี่ไหลมาเทมาอยู่แล้วแต่ว่าทีนี้ขอให้ระวังเรื่องคำพูดอย่างเดียวกับเรื่องอารมณ์อย่างเดียว
ไม้ไพ่ตัวนี้บ่งบอกว่าไม่น่าจะมีนะชุดนี้บ่งบอกว่าไม่น่าจะมี
อืม
อดีตเนี่ยเคยได้พูดลบหลู่ ผ้าเหลืองผ้าขาว
ถอดรหัสกรรมพร้อมกันทั่วประเทศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 11 น.ถึง 12 น.ทางช่อง Hit Station Global Network